Hunter วี หก เต็มคำครับตัวเล็กตัวน้อยครับเนี่ย ลงคอแล้วครับตอนนี้ ตีละเลาะใต้ชายที่เขาลอกคลองครับ มีตัวไม่รอดครับ Hunter วี หก เต็มคำครับ หาหมายดีๆแล้วตีใส่ครับเนี่ยหมายสวยๆครับ ลอกคลองใหม่ๆครับ เต็มคำครับลงคอครับ ตัวนี้ ฝากผลงานด้วยแล้วกันครับ Hunter วี หก ครับ